ครับตอนนี้กำลังเดินทางเข้าไป บ้านหนองโดนนะครับ เข้าไปหาบ้าน พ่อของเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับไปถามอาการของเรา นะอีปู นะครับว่าเราบ่สบายแต่โดนแล้วล่ะ ว่าออกจากโรงพยาบาล มาพักฟื้นอยู่บ้านว่าซั่นสิไปเบิ่งอาการของเราครับ ปู่เฒ่า
ดีดีก็
เรา จังได๋ล่ะครับเราเป็น อีกผู้หนึ่งอ่ะที่เป็นคน อารมณ์ดีแต่สมัยก่อนในช่วงระยะก่อนๆนี่เราบ่ทันล้มนี่พาฟ้อนแล้วก็ฟ้อน พาหัวแล้วก็หัว เอาเป็นทางเสน่ห์บ่เนี่ย นี่คันว่าผิดนี่ก็แสดงว่าถือ
มาหลายรอบแล้ว
มาหลายรอบแต่จำบ่ได้นะ
บอกเนาะ
เพิ่นก็เฮ็ดถนนใหม่ๆดอกดีๆถนนบ้านเพิ่นก็ได้ ว่ามันอยู่สวนทางซ้ายนี่แหละ ป่าเราเป็นสวนป่าดีๆตัวบ้านเราก็ได้ แม่นบ่
เออแม่นเนี่ย
แม่นตัวนี้ดิ นี่บ้านของ
เปลี่ยนไปไทยอ่อน สังเกตได้
สังเกตให้
มีป้าย ยินดีต้อนรับเราติดป้ายไปด้วยเลยค่ะ
ทิศไปอ๋ออันนี้ยังบ่
ว่ายินดีต้อนรับ
ต้อนรับ ยินดีต้อนรับ
ด้วยความยินดีต้อนรับเนี่ย
เนี่ย ด่านเถื่อนอย่างนักรบด่านเถื่อน
รบนักรบด่านเถื่อนเราขึ้นป้ายไว้เลยเลยค่ะอันนี้ เป็นตามาหา
แต่ว่า รถแก้วอ้อยมาบ่ได้เดี๋ยวเพราะว่ามันต่ำ
เป็นตามายามเราอยู่เพราะว่าเราขึ้นป้ายไว้
นะครับ ผุนป้าบักนาวแล้วพี่แต่บักนาวยังไงเด้
ป่าบักนาว
นี่ ป้าบักนาวว่าอย่างคุณโอ้ย อ้าว
เขามานี่เป็นไม้ไผ่อหย่าง
คือทุกอย่างอ่ะอยู่ในนี่หมดของอีกินของอยากอีลอกอีหยังหัวกินไข่ไอ้
ผักหวาน
ผักหวาน แล้วก็ผัก อีหยังก็ไอ้ อีหยังก็ดอกแดงๆไหม
ดอกกระเจียว
แล้วก็เจียว
นี่เราเอาไผ่แล้ว
คุณ ว่าเดี๋ยวผมมันเป็นอะไรนะสังเกตผมเลยพี่น้องเด้อ มีปลาไผ่หน่อไม้น้ำมีเดี๋ยวบ่อึด
อันนี้น้ำไม่ลวก ไผ่สร้างมนต์ข้างใน
น้ำ อันนี้ก็
ไผ่สร้างมนต์อ่ะที่เรา สร้างมนต์
บรรยากาศดีแต่ได้กลับมาบ้านเราเนี่ย
ดี ลมลื่นดีดี
ไปถามอาการถามอาการปู พ่อของเกรียงไกรนั่นแหละว่าเราเป็นสบายดีขึ้นบ่นะครับแต่ว่าเรา
ก็มีแต่ใหม่แต่นอก
อะไรเลย จอดวันนี้ก็ได้
เอา
จอดนี้ก็ได้
จอดไว้นี่ละ
ครับพี่น้องครับมาฮอดบ้านเราแล้วล่ะบ้าน พ่อใหญ่เกรียงไกรนะครับแต่ว่าต้องไปถามแล้วก็แล้วแกกำลังลากไม้ไผ่ไปพุ่น
ปวดตัวเนาะ ขออนุญาตถ่าย ขออนุญาตถ่ายรูปให้เด้อ
เห็นล่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาไปจังไหนมาจังไหน
ห่วยแวะมาหาถามข่าวปู่ซื่อๆนี่ล่ะ มาตั้งแต่ขอนแก่น
อ๋อ
แต่แวะมาถามปู่ซื่อๆนี่ล่ะเป็นจังได
เอาเลยครับไม่ต้องขออนุญาตหรอกครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปแล้ว
โอ
เขาเรียก้ เห็นหยังอีกละบัดนี้
คือเฮ็ดหม่องอยู่ก็เว้าบาปบุญคุณโทษอยากให้พ่อมีอายุยืน แต่ว่าคันพ่อเป็นอิหยังไปผมก็สิมีสถานที่เรียบร้อยผมเตรียมสถานที่ไว้หมด
เออ โอ้
ครับ เฮ็ดแห่งเฮ็ดแห่งได้บุญแล้วแห่งได้อายุยืน
เออเออเออ
คันนี่ผมก็สิใช้งานของผมอยู่แล้วหั่นนะ
เออเออ
แต่ว่าคันมันเกิดเอ็กซิเกิดเป็นอิหยังมาผมก็มีสถานที่เรียบร้อย
อืมอืม
คิดไกลอยู่เด้
คิดไกลอยู่ติ
ยังบ่ทันเฮ็ดแต่แจกข้าวหาเจ้าของ
เอ้า
เอาบ่เฮา
<laughs> บอกไปว่านี่แหละเรานอนอยู่หม้องเก่านั่นบ่
อยู่หม้องเก่าครับ
โอ้โอ้โอ้อนุญาตอนุญาต
อนุญาตครับอย่ามาอนุญาต
อนุญาต เออ
บ่มันคือขาลังคนเด้อ
โอ้ย เฮ้อ
บ่คือขาลังคนดอก
เอาสร้างเถาะ
ฮะ
สร้างเถาะ
เห็นว่ากระแสกระสิตีครับบ่คือขาลังคน
<laughs> มาตั้งแต่ขอนแก่นไปเอาน้ำปลาร้ามากับว่าไปถามข้าวปูกันนะว่าสนอก
ครับ
อืม โอ้ยปูเอ้ย หั่น ไม่คนไหลไม่เก้าเก้าก็เป็นประโยชน์เบิด
อีก2 ชั่วโมง อีกชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงต้องไปเปลี่ยนออกซิเจนนะครับ
ฮะ
ต้องไปเปลี่ยนถังออกซิเจน
เป็นทางออกซิเจนมาที่
ครับต้อง ใส่ออกซิเจนอยู่24 ชั่วโมง ถ้าฉันหายใจ บ่เพียงพอ
แล้วหูเมียคิงบ่เนี่ย
พอ
ปูเอ้ยปู
พอ
ปูเอ้ย
พอ พอ
ปู
เมียเมีย
เมียแห้งเมียสั่งแล้วเถาะสั่งแล้วเถาะ
พอ พอ
ไม่เห็นเราสนิทครับ
พอ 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 เมียบ่ เมียบ่
เมียบ่เมียบ่ปู
เมียบ่ เมียบ่พอ พอ
เราสิเมียแล้วล่ะ
ตัวขี้เมียครับ
โอ้ยปูเนาะ
อันนี้ หายใจกับบ่อิ่ม
เรากินข้าวได้บ่
กินได้อยู่ครับ เขากินได้
อืม
กินเขาได้หลายแต่ว่าขาเริ่มเป็นแผลกดทับ
โอ
เพราะว่าเนื้อหนังบางเพราะว่าบ่ได้ออกกำลังกายเนื้อบางว่างโดนๆเลยเป็นแผลกดทับ
้ เออเออเออ ห่วย
นี่ออกซิเจนก็ต้องไปเปลี่ยนชั่วโมงอันนี้ต้องไป
ปูเอ้ย เออ
เฮ็ดชั่วโมง
โอ้ขาเราคือเป็นบวมๆ
ขาบวมแขนบวม
ครับผมแขนบวม
นอนต้องนอนเปลี่ยนท่าอยู่เรื่อยอะครับ
โอ้
ต้องขั้นสันสิเป็นแผลกดทับเป็นยุดก้นแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ยปูเอ้ยว่าสิมาพาฟ้อนอยู่ไหม
แต่ว่าหน้าตาเราสดใสเนาะ
ครับ
หน้าตาเราก็จังนอนสดใส
อืม
โชคดีกินข้าวได้อยู่ครับ
โอ้
โชคดีว่ากินข้าว กินน้ำผลไม้
คนนอน
นอนกลน แม่ไปไหนล่ะ
อยู่นอนอยู่ทางในครับแม่
อ๋อสั่งแล้วสั่ง
ก็กินแล้วก็นอนคือเก่าแหละเรา
สั่งแล้วสั่งแล้วถาม
ถึงสุขแล้ว
ถึงสูงแล้ววะที่
ถึงสุข
นี่กัด บัดเฒ่ามาเฮาเฒ่ามาสิมีคนดูแลคือเฮาบ่
คือเราบ่เนาะ
<laughs> ถามต้องถามเจ้าของด้วยเด้
คิดยากอยู่
เออ
เพราะว่ากะว่าสิอายุจักร้อยให้มันได้ยืนร้อยอยู่นะ
แม่นบ่เหรอ
ครับแม่นคิดว่าอยู่
เออ
คนสร้างหลายนี่ตายยากพ่อเอ้ย
แม่นอยู่เด้ คนดีนี่มันตายง่ายเด้
ตายง่าย
คันคนโอ้ยบักห่านมันคือบ่ดีแฮงแท้มันคือตายยากตายไปเด้
นั่นแหละ
นี่คือคำคนเว้ากันเถอะ เอาสั้นๆก็เจ้าจะเป็นคนดีซะ
อยู่จังซี่นะ บ่ซัวเกินนี้นะ
<laughs> เอาบ่ซัวก็ดี
หม้องนี้ก็ตกแต่งไว้คันแม่นพ่อเพิ่นเป็นหยัง ก็พ่อก็สินอนทั้งพุ่นเด้บัดนี้
โอ้
ที่ไร่ไทยที่เฮ็ดไว้นอนทั้งพุ่นพระก็เพิ่นสิสวดอยู่หม้องนี้บัดนี้
เออเออเออ
ไทเฮาก็สินั่งอยู่ทางล่าง
แม่นแม่นแม่นโอ้ยน้อยปู่เอ้ย
เตรียมไว้หมดอยู่
เออ เราได้เท่าไหร่แล้วก็
87 88นี่แหละครับ
โอ้ยสาธุสาธุอีปู่เอ้ยลูกเต้าฮอด
งวดนี้ละ87พอเอ้ย
อีปู่บ่น้อ
บ่87 ก็88บ่ต้องคืออะไรดอกคือเอาให้มีคนมาดูแลมาแบบนี้
อืม
ก็พอแล้วบ่
แม่น
เราถือว่าก็บ่เจ็บปวดแห้งหลายก็บ่ทุกข์ทรมานแต่ว่าโชคเราบ่ดี
ครับ
เราบ่สามารถสื่อสารได้ว่าปวดหม้องใดเจ็บหม้องใดเพราะว่าเป็นอัลไซเมอร์
อื ม เป็นอัลไซเมอร์
เป็นโรคความจำเสื่อมแล้วก็เลย บอกบ่ได้
พี่น้องครับเบิ่งอันนี้นี่เบิ่งเด้อเพราะว่า ผมเห็นคนดูแลพ่อนี่ ก็บ่เกินเกรียงไกรไทยอ่อน
เนี่ย
เราสิบ่ป๋าบ่เสียเราสิบ่ป๋าข้างพ่อจักเที่ยเลย
ค่อยไปอยู่ได้ลากไม้อยู่หม้องนึงหั่น
ลากไม้เพียงออกไปลากไม้อยู่ตารางซื่อๆเราสิบ่ถิ่มบ่ป๋าสิดูแลพ่อดีที่สุดอันนี้คือความฮักของลูกมีต่อพ่อต่อผู้บังเกิดเกล้า ท่านผู้ชมเด้ออันนี้ก็คือ จิตใจของลูกนะครับคือพ่อเนี่ยเพิ่น เฮ็ดเฮามาพาเฮาใหญ่จนว่าเป็นผู้เป็นคนหลังจากว่าเพิ่นอ่อนแห้งลงเพิ่นไปบ่ได้ ผู้เป็นลูกต้องดูแลเพิ่นอันนี้ก็คือตัวอย่างอีกผู้หนึ่งครับพ่อใหญ่เกรียงไกรไทยอ่อน
เลามาประจำเนาะ
นะครับ
มายามใดก็เห็น
โอ้ยมาแล้วบ่ใครป่าหนีเลยล่ะที่ผมมาหลายๆครั้งนี่ บ่ใครหนีแล้วก็
ไป บ่ได้ มันต้องไปเปลี่ยนถังออกซิเจนต้องไปเฮ็ดต้องมีถังสำรอง
เออ
ต้องเตรียมฉุกเฉินอยู่ตลอดเวลาเด้
เออ
แล้วก็โชคดีพร้อมประสานงานไปทั้งโรงพยาบาลหนองบัวก็ดีโรงพยาบาลโนนสังก็ดี
อืม
เพิ่นก็ให้การช่วยเหลือ อย่างดีทุกคนเลยแหม
เออ
เป็นหยังบุญอีกอยู่เด้
ครับครับ อันนี้ก็มาถามเขาทำข้าวเล่าดอกเหรออีปูเล่าก็ได้เนาะเคยมาหามาแวะเล่าแต่มาที่กี่เราแข็งแรงเราพอน้ำ
ฟอด
นี่ ก็แล้วว่าเราก็สบายก็เลยมาแวะถามข้าว แน่เนี่ยไอเลยได้บาด
บ่สำลัก
อืม
น้ำลาย
อืม ใครอยู่ ครับพี่น้องครับอันนี้ก็คือการป่วยการ อ่อนแห้งของอีพออีปูเราเด้อกับฝากข่าวให้พี่น้องเหลือตนสัตว์ผู้เฒ่าเนาะเรา80กว่า โอ้ยสาธุสาธุแต่ว่า พ่อใหญ่เกรียงไกรเลยเสียวร้อยเท่าไรก่อน
สิเอาร้อยพอดี เหลืออีกอยู่41 ปี40 ปี
อย่าเกินหน้าเกินตาฟูเลย
เหลืออีก40 ปี
เออ
สิอยู่ในประเทศไทยอีกโดนอยู่
อย่าว่าจะเกินหน้าเกินตาเลยเถาะนั่นหรอก บอกว่าจะเป็นคนดีมันตายไง
เอออายุสิแหละ ไปเมื่อไรเขาสร้างมังหันไป
เออไปผู้ใดก็สั่งว่างั้น
อย่าให้สร้างตืมเอาสร้างทอเก่านั่นละ บ่ดีเกินเก่าก็บ่ได้ให้สร้างทอเก่าสร้างทอเก่านั่นล่ะ
เออ ครับพี่น้องครับซ้ำเนี่ยเนาะเห็นอาการเล่ากับซ้ำนี่แหละบุญคุณเด้อสาธุเด้อปู่เด้อ ไอ้ปู่อยู่น้ำหลงน้ำหลานอีกไปโดนๆเถาะฮอดใสก็ฮอดหันละ เออเอามาฮอดใสก็ฮอดเขาใหญ่ก็ฮอดก็อยู่โดน เออครับขอความสุขสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนั่นแหละครับ